มาแล้วครับผมมาแล้วมาครับผมครั้งนี้เรามากับ100 นัดทองครับผม option ก็ตามนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนี่ว่า เปิด option ให้ดูเฉยใจเย็นครับ ตรงนี้มีคนเกิดใกล้ๆนะ มาเปล่าวะ ไม่เห็นอะ อยู่ไหนของมันแล้วเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงเท้าเลย เฮ้ยฝั่งนู้นว่ะ ฝั่งนู้นเขาบวกกันอยู่อะแต่ว่าฝั่งนี้เงียบเลย ปืนบอมสมันเลย ไปช่วยเขาเล่นหน่อยดีกว่า ฝั่งนี้ไม่มาไม่รู้อยู่ไหนกันอะ โอเคไปเลยแล้วกัน ที่จริงฝั่งนี้น่าจะเยอะกว่านะแต่ว่ามันไม่บวกกันอะ เสร็จกันแล้วเหรอ เหนื่อยวะเนี่ย นี่เห็นละ ไปไหนของมันวะ น่าจะกำลังข้ามฝั่งนู้นมั้ง แบบตามหลัง ไหนวะ นี่ แล้วนอนทำไมอ่ะ นอนแบบนี้ก็ยิงฟรีดิครับ ไม่มีหลังมาใช่ไหมเนี่ย โอเค ดูกล่องหน่อยสิ กล่องแดงครับผมโอเคขอบคุณครับ MK กับหัวเว้ย หัวสติลใส่หัวสติลดีกว่า แถวนี้มันเงียบเลยอ่ะ เฮ้ย เหมือนจะมีคนวิ่งนะบนเขาอะเมื่อกี้ ใครวะ ตามจังหวะนี้ ดักบนเขาเหรอไม่ลงอะ ไหนวะ ตัวนี้ปะ เฮ้ยเอียงผิดเอ้า โดนซะละ ดีนะที่ไม่เปิดก่อน เกือบแล้วไงล่ะนี่ ก่ออะไรวะก่อหกไม่มีหัววะ แต่ก็ผม บอกเลยว่ายิงนิ่งๆครับ กล่องชมพูเว้ย ปืนไหม ขอปืนหน่อยเถอะ โอ้โหกระสุน ขอดูของฟรีหน่อยสิ อะไรเอ่ยโอ้โหไม่มีอะไรเลยสมแล้วที่เป็นของฟรี อยู่ตรงไหนของมันวะ ตรงนี้กล่องศพเพียบเลยเนี่ย ศพคนด้วยนะเนี่ย นี่ข้างใน เจอกัน น่าจะอยู่บ้านข้างๆเนี่ยมั้ง มาละ แถวนี้ไม่มีไหมระวังหลังไว้ก่อน อันนี้บอทนี่ว่าไม่น่าอยู่ ข้างหลังนู่นเลยเหรอวะ หาตัวแป๊บใจเย็น นี่ เจ็บมากนะน่ะ เจ็บมากนะน่ะยังไงสิ อ้อมฝั่งนี้ดีกว่า อ้อมไปยิงครับผม นี่ข้างในตึกละ เจอแน่เจอแน่ ยิงบอทเอาแล้วอะ นี่แล้วบอกแล้วว่าเจ็บมาก โอเคขอบคุณครับผมสำหรับเวกเตอร์ เก็บไม่ได้ละ น่าจะได้ทิ้งอะ เอดับเหรอวะ ยิงซะกระหน่ำเลย ยิงไม่พักเลยนะเราอะ อยู่ชั้นไหนวะ ข้างบนหรือข้างล่างวะเนี่ย ใจเย็นรอผมด้วย อยากเล่นด้วยอะ เล่นด้วยได้ไหม อยู่ชั้นไหนของมันวะ น่าจะใต้ดินปะ น่าจะใต้ดินอะ ตามมาผม อยู่ไหนครับ น่าจะเจ็บมากเลยตัวเนี้ย เพราะมันบวกกันอยู่อะ นี่มีกล่องหนึ่ง แถวนี้แหละ ไง เรียบร้อยครับผม เข้าหัวคมๆไปดิ กล่องแดงซะด้วย เอ้ย ใครขึ้นได้นี่วะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะ เดี๋ยวนะ มีคนขึ้นดาดฟ้าเว้ย กล่องฟรีได้เป็นไอ้นี่วะ กล่องวานาย วะ โห ของแดงเพียบเลย โอเค เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน ขอตัวไอ้นี่กัน ดาดฟ้ากัน ทะลึ่งไง ทะลึ่งไง อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เงียบเลยนะ ขึ้นมาเล่นเงียบเลยนะ โอเค วิ่งเองก็ได้วะ น่าจะอยู่มุมเนี้ยผมว่า แต่มันนิ่งเลยอะ โอเค เดี๋ยวอ้อมไปเข้าฝั่งนู้นดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวขอล่อไอ้นี่ดีกว่า เสียงบักอีก ตรงไหนของมันวะเนี่ย ไม่เห็นวะ โอเค อ้อมขึ้นฝั่งนู้นก็ได้วะ มันน่าจะอยู่แถวสลิงฝั่งนู้นแหละผมว่า เพราะมันเสียงมันหยุดอยู่ตรงนั้นไง ไม่ขยับเลย ขึ้นดิ บอกว่าคงจะไม่มีหลังเข้านะ ตายนะ ไหนวะ ตรงนี้ไม่มี นี่วิ่งอยู่ โดดลงไปก่อนชิบหายละ ตาม อยู่ไหนวะ เงียบอีกแล้วอ่ะ นี่ อะไรอ่ะ ปีนบันไดเฉยเลย งงๆนะ ไหนขอดูของหน่อยสิ กล่องแดงด้วยไหม กระเป๋าใบเดียว โอเคครับผม เกมนี้ขอกลับก่อนแล้วกันนะ วิพื้นที่เต็มอีกชิบหายละ คลิปนี้จะหายไหมเนี่ย เวียนเอ้ย อย่าหายแล้วกันนะ ขอละ เกมนี้ฆ่าไปกี่คิวเนี่ย เก็บไป5คิวเบาๆครับผม เหมือนมันจะบวกกันอยู่นะ นี่เห็นละ คนหนึ่ง มีสโมกขึ้นด้วยนะ เอาว่ายังบวกกันไม่เสร็จเว้ย เจอกันนะผม บวกกันไปก่อน กำลังตามไป นี่กำลังมันกันอยู่เลยนะ บึ้มบั้มบอกเลย เฮ้ยใครวะนะ ใครอ่ะ เอาว่าโดนดักซ้อนดักอีกแล้ว เกาะสติลด้วยนะ เซต6ทั้งตัว ยังไงยิงไหม ไม่ไหวแล้ววะ ยิงไปแล้วกัน โอเคครับผมตายหนึ่ง เดี๋ยววันนี้รีบเล่นเติมกระสุนให้พร้อม ยังไม่เสร็จหรอฝั่งนู้นน่ะ เอาวะปาไฟดักแล้ว เอาแล้วฆ่ากันเลย เดี๋ยวไปช่วยใจเย็น มีปืน MK ไหมวะ ดูดิ โอเคอย่างไรก็ได้ option วะ ขอบคุณครับผม ถึงไม่ได้ปืนก็ได้ option มาเล่น smoke ขึ้นแล้ววะเสร็จแล้วเหรอ ไหนวะ ไม่โหนะ ยังไม่โหนะเอ้า ยังไม่เสร็จนี่หว่าครั้งนี้น่าจะเสร็จแล้ว ไหนอะ น่าจะหลังหินนี่มั้ง ใช่ไหม นี่เห็นมืออยู่ หลังหินแน่นอน วิ่งหรือเปล่านี่ไง เรียบร้อยครับผม แตกไปหนึ่ง ผมว่าคงจะไม่โดนซ้อนนะเนี่ย ใจเย็นนะ ดูของหน่อยสิ กล่องแดงซะด้วย โอเคตก2อย่างได้3เลยนี่หว่ารวมปืนบอม ตัวนี้ที่มันบวกกันนะดูของหน่อย กระเป๋า6ฟรีว่ะ อ๋อตรงนี้ไม่ใช่ศพบอทเหรอวะนึกว่าศพบอท กอซ่าชมพูด้วย อย่างเงียบเลยข้างในบอสอะ อยู่ไหนของมันวะเฮ้ยเสียงเท้าอะ ตึกข้างๆเลยเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว น่าจะอยู่มุมนี้แหละ ปาไฟดักไปหนึ่งลูกแล้วก็เผาก็ผม ไม่วิ่งหรอ โอเคเอาเนตซ้ำไปสักลูกเลย เอาตายละ ตายแล้ว ไหนดูของไหน โอ้เซต4เองเหรอไอตัวนี้ อย่างน้อยก็ได้เนตคืนวะ ได้เสียงเท้าใครวะ ชิบหายแล้วใครมาวะเนี่ยอยู่มุมนี้แล้วผมว่า เอาไหม เฮ้ยตัวเปล่านี่ว่า วิ่งไปนู่นละ ไปไหนรอผมหน่อย ไม่โผล่เลยนะ ไหนวะเนี่ย นี่ อุ้ยโทษ ยั้งมือไม่ทัน ตรงนี้มีคนไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย หมามันจ้องอยู่อะเดี๋ยวขอดูข้างในตึกก่อนแล้วกันว่ามีคนหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเล่นตรงนี้ก็โดนเข้าหลังอีกอันตราย อยู่ไหนเอ้ยใต้ดินเหรอวะ มุมไหนวะเนี่ย ไม่เห็นอะ ยิงไม่ได้เว้ย โอเคลงไปใส่เลยแล้วกัน มุมยิงยากจัด บอสไล่อยู่ ไหนวะนี่เอ้าโดนบอสตบตายแล้วเหรอ ทำไมนิ่งวะ เอานอนเก็บของ เอาไปหนึ่งลูกไหมล่ะ ตายไหมไม่ตาย มีถังน้ำมันไว้ทำไมวะเนี่ย damage เบายังวะ ต้องตามนะอย่างนี้นี่ ตาม ตามตาม ตามไม่ทันครับผม วิ่งไปแล้วนี่ เรียบร้อยโอ้โห damage ถังน้ำมันนิดเดียวเอง ดูของหน่อยสิ อุ้ย steel ด้วยว่ะ สองอย่างเลย เดี๋ยวมาเช็คดูตรงนี้กันมีคนไหมเนี่ย โอเคขึ้นเลยแล้วกันนะ ไม่มีว่ะโอเคเคลียร์ โอเคครับผมเกมนี้กลับแล้วค่านิดเดียวนะเกมเนี้ย แต่ว่าได้ของมานิดเยอะอยู่นะ มันไม่ค่อยมีคนนะมีแค่นิดเดียวเอง5 kill เหรอ นึกว่า kill ไปนิดเดียวเองนะเกมนี้ ในบอสนี่ผมว่ายิงเป็นคนสุดท้ายดีกว่าวะเพราะในบอสนี่น่าจะยิงกันยาวอ่ะ เฮ้ยใครข้างหน้าวะนะ ก่อนอะไรอ่ะ6 steel อ่ะ อุตส่าห์ยิงดัก ไอ้ชิบหาย เอาดิ โอเคสวย เมื่อกี้อุตส่าห์ยิงดักนะเมื่อกี้ กล่องทองด้วยว่ะ โอเคไอ้นี่ทอง M4 ทองครับผม ขอบคุณครับฝั่งนู้นยิงกันอยู่อ่ะ โอเคไปแจมฝั่งนู้นดีกว่า option นี่เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะ ขอไปบวกฝั่งนู้นแป๊บนึง น่าจะยิงกันเสร็จแล้วมั้งน่ะ ใจเย็นนะรอผมด้วยนะ ไหนอ่ะไม่เห็นอ่ะ นี่ เจ็บมากนะน่ะ โดน M4 off อะไรไม่รู้อ่ะยิงก่อน ยังไม่ดู off เลย ไหนวะ น่าจะอยู่หลังหินที่เดิมมั้ง โอเค ประมาณนี้แล้วมั้ง โดนหรือเปล่าไม่รู้นี่ เรียบร้อยครับผม ขอดูของหน่อยสิ โอเคหัวหกครับ ผมว่าคงจะไม่โดนดักยิงนะเนี่ย ขอบคุณครับผม option เยอะจัด เฮ้ยใครวะ ไหนอะมุมไหนอะนี่เห็นแล้ว วิ่งมาแอบหลังหินครับผม ยังไงสิยิงกับตัวไหนไม่รู้เอ้าโดนยิงไปแล้ว ไม่น่าจะตายอ่ะไม่ขึ้นควนเขียวเลย ตรงไหนยิงมันวะ ไม่เห็นโอเคขอตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ อยู่ไหนไม่รู้ ไหนวะ น่าจะเจ็บมากละ โผล่ไหมเพื่อน เรียบร้อยครับผมลากหัวคมๆไปดิ อยู่ไหนวะไอตัวฝั่งนู้นน่ะ นี่ไหนวะเนี่ย ไม่เห็นเลยอะ เนี่ยใช่ปะ น่าวิ่งอยู่นะ โอเคเจอละ ใช่ตัวนี้เหรอวะผมว่าไม่น่าใช่อ่ะ เพราะมันมุมมันไม่ใช่อ่ะ ขอสโมกเก็บของแล้วกันเพื่อความปลอดภัยไม่รู้หายไปไหนอะวิ่งอ้อมตั้งนานไม่เจอเลย ตกหัวอีกแล้ว ซื้อ flare ลงทองดีกว่า เฮ้ยเสียงใครวะ ชั้นล่างเหรอ เหมือนจะอยู่ชั้นล่างนะ นี่มีคนลงด้วย เหมือนจะมา เกือบตายแล้ว อะไรนักหนาวขึ้นบางเมื่อกี้เยอะแยะไปหมดเลย โอ้โหเกือบตายแล้วเมื่อกี้ โอเคแค่นี้น่าจะพอละ เฮ้ยใครมาวะ เข้าตึกมาแล้ว ข้างล่างหรือข้างบนวะเนี่ย เหมือนจะมีคนมาข้างหลังอีกนะ ได้ยินเสียงเหยียบพื้นอยู่อะ ตัวนี้น่าจะอยู่ข้างล่าง นี่วิ่งไปแล้ว โอเคตัวข้างบนอยู่ไหน ห้องไอ้นี่วะ ไปซื้อ flare ปะ โอ้ยเดี๋ยวเนี่ย ทีมหายแล้วไม่รู้เกาะอะไรด้วย ก็บอกมาเล่นข้างนอกดีกว่า ให้สองคนนั้นอยู่ข้างในไป เผื่อมันจะยิงกันสักครั้ง ไหนวะตรงนี้บอดตายไปหมดแล้วอะ เหมือนยินเสียงเท้าอยู่นะ ห้องไหนวะเนี่ยข้างนอกเหรอ ใช่ปะ นี่โอ้โหตัวเปล่า โอเค วิ่งใส่แล้วกัน ตัวเปล่าเฉย ไอ้นี่ว่ะ MK ว่ะดีอยู่นะ แต่กระเป๋าผมเต็มแล้วดิ เก็บไม่ได้ ข้างในทองไม่มีคนเหรอวะเนี่ย กล่องที่ไหนก็ยังไม่เปิดเลยเนี่ย ฝั่งนี้เนี่ยกล่องตรงข้างบนเนี่ยไม่เปิดเลย เกมนี้จะไม่มีคนเข้าทองอ่ะ15 นาทีแล้วกล่องยังไม่เปิดสักกล่องเลย เกินไปนะ เฮ้ยขึ้นมาแล้วเหรอ น่าจะขึ้นจากใต้ดินแล้วตัวเมื่อกี้ ไหนมุมไหน เฮ้ยข้างบนนี่ปืนโผล่อยู่นะ ยิงไม่ได้ ระเบิดไฟไหม โอเคน่าจะไปละอุ้ยชิบหายปาผิดโทษโทษโทษ โลกจัดเลย วิ่งใส่เลยละกัน ข้างล่างนี่น่าจะหมดละ นี่ ไง โกหกด้วยตัวนี้ ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้โหไม่มา นี่เราเจ็บมากนะ เรียบร้อยครับผม โกหกเสร็จไปหนึ่งขอของแดงตกเถอะ ตกทั้งเซตยิ่งดี กระเป๋าก็พอว่างถือได้อยู่นะ กระสุนตั้งเยอะยังไม่ได้ทิ้งเลย ตกแค่หัวเกมนี้ไปเลยกับหัววะเนี่ย โอ้โหโดนขโมยปืน MK ไปแล้วนึกว่ามันไม่รู้นะน่าจะตัวเมื่อกี้เราไป โอเคครับผมกลับละ ได้แต่หัวเกมนี้ไม่ได้ตัวสักตัวเลย ได้หัวมาเพียบแต่ก็โดนขโมยปืน MK ไปหนึ่งกระบอก เกมนี้กำจัดไป6คนเว้ย โอเคครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อาจจะปิดซีซั่นแล้วก็ได้เนี่ย เจอกันครับ